มีคำถามเข้ามาว่าใครกันนะที่พอเวลาอยู่ในกลุ่มแล้วทำให้บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเลย เป็นสีสันเป็นความสดใสนะครับ สี่ Genius เนี่ยนะครับ เหมือนเปรียบเทียบได้กับ สี่ ฤดูกาล อันนึงเนี่ยก็เป็นเหมือนฤดูใบไม้ผลิเนาะ Spring อ่านะครับ Blaze เนี่ยก็จะเป็นเหมือน Summer Time เสร็จแล้วก็เป็น Autumn ที่แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็สุดท้ายครับ Steel ก็เป็น Winter เป็นหน้าหนาว ดังนั้นสีสันประจำกลุ่มจะเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่แก๊งนี้ครับ Summer Time นั่นเองนะ สดใสซาบซ่าเหมือนมีพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเมื่อเวลาที่ Blaze เข้ามาครับ สิ่งที่คุณจะเจอเขาจะทักทายเฮฮาร่าเริง เปลี่ยนบรรยากาศเพราะเขาไม่ชอบความเงียบ เขาชอบความสนุกสนานที่อยากจะเติมเข้ามาให้ทุกคนมีความสุข ยกตัวอย่างเช่น เวลาเขาเข้ามาเขาจะสวัสดีทุกคน เป็นยังไงบ้างคิดถึงเราบ้างไหมนะครับ ใครเป็นแบบนี้เดาได้เลยว่าเป็น Blaze แน่นอน สิ่งที่จะช่วยช่วยให้กิจกรรมตรงนี้สนุกมากขึ้นเมื่อเขาสวัสดีทุกคนนะครับ เราก็แค่หันกลับไปแล้วก็เอ้ยสวัสดีสบายดี และวันไหนถ้าเกิดเขาแต่งตัวฉูดฉาดมาแต่งตัวโดดเด่นมา อย่าลืมทักเขาสักนิดสักหน่อย คุณจะได้รู้เลยว่าคนที่เป็น Blaze เนี่ยเขาชอบมากแค่ไหนเขาตื่นเต้นแค่ไหนเวลาที่มีคนทักเขาในเรื่องของการแต่งตัวนะครับ ถ้าวันนี้เขาสวยเขาหล่อบอกเขาไปตรงๆ อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม Blaze เป็นคนหน้ายอบ้ายอหรือเปล่า ยอไปเถอะครับถ้าเขาชอบดีไหมนะแต่ว่ามันมาจากใจนะ คือในใจอยากบอกก็บอกนะครับ ไม่ใช่ว่าในใจอยากบอกแต่เก็บเงียบไว้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับ Blaze ดังนั้นสีสันประจำกลุ่มครับผมเมื่อเขาเข้ามาก็จะทำให้บรรยากาศตรงนี้สนุกสนานมากขึ้น และทุกคนก็จะ enjoy กับชีวิตนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าไปเที่ยวแกลกกรุ๊ปไหนนะครับ แล้วอยากมีสีสันอยากมีความสดใส อยากมีเสียงสนุกสนุกเกิดขึ้น อย่าลืมชวน Blaze ไปด้วยกันนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ